มหาวิทยาลัยขอนแก่นจับมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย หนุนมวยไทยสู่เวทีระดับนานาชาติ เล็งจัดหลักสูตรการเรียนการสอนแบบครบศาสตร์ พร้อมตั้งสถาบันมวยไทยแห่งที่ 3 ที่ขอนแก่น เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ณ ห้องประชุมสารสินชั้น 2 อาคารสิริคุณากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยนางโปรดปราน สมานมิตร รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือ กกท.ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ และการศึกษาวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาสำหรับกีฬามวยไทย และการเผยแพร่สนับสนุนมวยไทย ระหว่างมข.และกกท.โดยมีนายชาญณรงค์ บุริสตระกูล ประธานหอการค้าจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนกลาง รองศาสตราจารย์เพ็ญศรีเจริญวานิช รองอธิการบดีมข.ฝ่ายกิจการนักศึกษาและนวัตกรรมพาณิชย์ พร้อมด้วยผู้บริหารจากกกท.มข.รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมาก ด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า ข้อตกลงดังกล่าวจัดทำขึ้นเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนากีฬามวยไทย ด้วยฐานองค์ความรู้ มีระยะเวลา 3 ปี ในกรอบความร่วมมือ 5 ประเด็นหลัก ประกอบด้วย การส่งเสริมความร่วมมือด้านวิชาการ การศึกษา และการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับมวยไทย การพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ผู้ฝึกสอนและนักกีฬา การจัดกิจกรรมทางวิชาการ การประชุมสัมมนาและเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ การส่งเสริมสุขภาพและสมรรถภาพทางกายของนักมวย และประชาชนด้วยหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา และการเผยแพร่มวยไทยในฐานะศิลปวัฒนธรรม และกีฬาที่มีศักยภาพของประเทศ
ในด้านการนำ <coughs> เวชศาสตร์การกีฬาเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเรามีคณะวิชาทางด้านนี้ ก็จะมาช่วยในการสร้างนักกีฬาให้เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง อันนี้สองก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการ เล่นกีฬามวยไทยจนกระทั่งจาก สมัครเล่นแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปสู่เป็นความเป็นมืออาชีพด้วยนะซึ่งตอนนี้ก็มีนักศึกษาของเราที่เป็นนักกีฬามืออาชีพไปแล้วนะครับ และอันที่3เนี่ยเราก็จะเป็นที่สำหรับการส่งเสริมจัดอีเวนต์ทางด้านการมวยนะทั้งในระดับประเทศหรือระดับนานาชาติที่จังหวัดขอนแก่นนี้ก็จะทำให้จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็น ศูนย์กลางอีกศูนย์กลางหนึ่งที่จะจัดการแข่งขันกีฬาอาชีพครับ เราก็มีวิชานี้สอนอยู่ในสาขาวิชาพละศึกษา แต่ว่าการเล่นมวยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องลงเรียนวิชานี้นะครับใน สมัยก่อนเรามีสนามกีฬามวย ในภายในพื้นที่มหาลัยเพื่อให้เด็กมาฝึกตอนนี้เราก็จะ ทำให้สนามกีฬามวยของเราเนี่ยมีพื้นที่ให้เด็กก็มาเล่นมากขึ้นแล้วก็มีชมรมมวยแล้วก็มี อาจารย์ของเราที่มีค่ายมวยอยู่ข้างนอกก็จะเข้ามาร่วมมือกันส่งเสริมทำให้เด็กมีพื้นที่ในการได้ฝึกวิชามวยได้มากขึ้นนะครับ